สวัสดีจ้าพบกันอีกแล้วนะคะในช่องนุชนภาพาแซ่บ วันนี้ค่ะยำน้ำจิ้มสูตร แซ่บๆ ตอนเที่ยง กินเที่ยงนำกันจ้ากินเที่ยงนำกัน กินเที่ยงนำกันเลยจ้า แซ่บครับพี่น้องแซ่บ ยำมาม่าก็แซ่บเด้อเนี่ย โอ้ลืม มีหมูกรอบครับ บ่มีผักเลยนะพี่น้องมันทอดหมูกรอบไปละ หมูกรอบไปแซ่บ เอาไปยำเด้อพี่น้องวันแม่เนี่ย35 บาท3 ขวด100 2 ขวดได้เนี่ยยำในหลายแบบนี้นะ ครับมาคือครับมัน ขอบคุณครับผมเอ้ยครับครับครับ เป็นกระมังมันนี้นะ โอ้ ต้องมักหลาย เราทำน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มเนื้อย่างกับแซ่บ ทำหมูมะนาวสุดยอดเลยหมูมะนาว ทำเป็นกุ้งน้ำจิ้มกุ้งแช่น้ำปลา แซลมอนอะไรจิ้มได้หมด รสชาติกลมกล่อมดีแล้ว มือใช้ซ้อมเนาะ มือใช้มือแล้ว มันจะแซ่บ 35 บาท สามขวด 100 สั่งมาได้เด้อ ไปยำให้พ่อให้แม่กิน